เริ่มต้นที่หน้าสถานี แพร่กษา หลังจากที่ไปทำธุระในห้างมาแป๊บ ซื้อของที่จำเป็นแล้วก็ เตรียมที่จะขึ้นรถไฟฟ้ากลับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฟรีอยู่ นี่ก็เป็นสภาพโดยทั่วไป ก็คนเริ่มคึกคักครับ โดยเฉพาะตอนเย็นก็จะมีตลาด black market ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโรงเรียนเลิกพอดีฮะ
กี่นาทีพ่อ
ที่เห็นเป็นกลุ่มหลากสีใส่เสื้อสีรุ้งนี่นักเรียนนะฮะเพิ่งเลิกเรียนเนี่ย
สามสิบเลยเหรอ
มาออกันตรงป้ายรถเมล์ครับ รอผู้ปกครองรอรถประจำทางครับ นี่คือช่วง นักเรียนเลิกพอดี นี่ก็ เป็นบรรดา น้องๆแล้วก็ผู้โดยสารที่รอ ขึ้นรถ ที่จะมุ่งหน้าไปสู่ สถานีการเคหะ นี่เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศบนสถานี แพร่กษาสเตชันครับ ซึ่งอยู่ หน้าห้าง หน้าศูนย์การค้าพอดี ก็ ห้าโมงสามสิบ สามสิบแปดนาที ดีเป็นรถ ที่กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพครับ คือคนละฝั่งกันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ฝั่งเดียวกันนะอันนี้เป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ซึ่ง ช่วงนี้ยังจะเป็นช่วงฟรีฟรี ไปจนกว่าจะถึงสถานี สำโรงครับ พอถึงสำโรงเราก็จะ ถึงจะเสียค่าโดยสารนะ ก็วันนั้นผมใช้บริการจากสำโรง ไป หมอชิตกับหกสิบสองบาท จาก จากสถานีแพรกษานะแพร่กษา แล้ว ขากลับกับขากลับเขาก็คิดแค่ระยะทางแค่ สำโรงนะสำโรง จากสำโรงถึงการเคหะก็ฟรีครับไม่ได้คิด แล้วก็ โรงรถจักรจะอยู่โรงเก็บหัวรถจักรโรงซ่อมบำรุงจะอยู่ สถานีการเคหะสเตชันครับ รถก็มาเทียบชานชาลาแล้วนะฮะ ก็ถ่ายบรรยากาศ ภายในขบวนรถครับแต่ขบวนรถไฟฟ้า ก็จะมีแต่น้องๆที่เข้ามาใช้บริการ มันก็เหมือนกับความสำเร็จรูป <laughs> เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะเออ ดูเหมือนกับสะดวกสบายสะดวกสะดวกสบายแล้วก็ สำเร็จเสร็จสิ้นพร้อมเดินทางพร้อมใช้ฮะ แต่ว่า ต้องลงแรงหน่อย <laughs> คือต้องลงแรงที่จะ มารอขึ้นมามาขอตั๋ว
สถานีต่อไป
เพื่อที่จะเดินทาง
สถานีปลายทาง
แล้วก็
เคหะ
ก็อย่างว่านะขึ้นขึ้นลงลง
ขอบคุณค่ะ Next station
มันก็เหมือนกับ
เคหะ Terminal Station.
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประมาณนั้นแหละ
Thank you.
มันจะเสร็จแต่ไม่เสร็จนะเพราะว่า ช่วงระยะทาง ที่น้องๆใช้ถ้าไม่เกินสำโรงนี่ก็คือยังยังบริการฟรีอยู่เออ รวมทั้งประชาชนด้วยนะ แต่พอเลย สำโรงไปแล้วตอนนี้ก็ คิดค่าบริการตามปกติครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายนี้ครับ ก็แอร์เย็นครับ ถ้าใครเดินทางเข้ากรุงเทพดีก็น่าจะมีเสื้อ เสื้อคลุมเสื้อคลุม เสื้อแขนยาวก็ได้ อันนี้ก็ถึงเวลาลงแล้วนะครับ <laughs> การเก็บตกบรรยากาศของการใช้ชีวิต บน ที่เกี่ยวต้องที่ต้องเกี่ยวกับเกี่ยวพันกับ รถไฟฟ้านะ แล้วก็สภาพทั่วๆไป แล้วก็ อยากจะรู้ว่าค่าโดยสารเท่าไหร่ ผมก็เลยลองขึ้นดู แล้วก็ การใช้บริการเยอะไหม เป็นอย่างไร คุณภาพ แล้วก็สภาพทั่วๆไปก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ก็ฮาหรูฮาหรานะหรูหรา ก็ถึงทางลงแล้ว ลงที่สถานีเคหะสเตชันแล้วก็ จากนั้นจะมีรถสองแถวสั้นรับรับช่วงต่อไปครับเพราะว่าบ้าน ไม่ได้อยู่ตรงนี้ต้องเดินต่อไปอีก แต่ผมกับลูกสาวเลือกที่จะเดินทางต่อกัน เดินด้วยเท้านะครับเพราะว่า ต่อจากนี้ไปก็จะอีกสักประมาณสองป้ายรถเมล์ก็จะมี ทางจักรยานฮะ เลียบไปกับคลอง ในเขตอบต.บางปูยาวไปจนกว่าจะถึง จะสุดเขตของการปกครองอบต.อบต.กับบางปูนะ ซึ่ง เขาจะปลูกต้นไม้ไว้ ข้างข้างคลองฮะ ดูสวยงามแล้วก็เราจะได้อ่าวิวในการถ่ายฮะ แล้วก็อย่างว่าไปบ้านก็มีแต่ห้องเปล่าๆก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หากิจกรรมทำเพราะว่าจะได้ฆ่าเวลาฮะไม่ทำให้น่าเบื่อ เพราะว่ากลับไปห้องก็ร้อนครับ ห้องเช่าก็ร้อนแล้วก็ไม่มีกิจกรรมทำ แล้วก็อยู่นานๆก็เปลืองไฟฮะต้องเปิดพัดลมตลอด <laughs> ก็คงจะต้องลาเพื่อนๆไปก่อนฮะสวัสดีครับ